ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ยมหอมนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุดสูบมือล่องล่างนะครับ หรือล่องท้องนะครับ อันเดียวกันนะครับ เดินล่องให้พร้อมใส่ครับ ล่องลำด้านบน ใส่คอไก่อาลู คอปิดลมสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงกำคอ ซี แซด นะครับ สูบมือแปดมิล โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ทรงมือสอดทรงกำคอนะครับ ราคาไม่แพงครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.